ทุกคนถูกหรอก ใช่ไหม ไม่มีใครกะไม่อยากให้ทุกคนผิดหรอกอยากให้ถูกทุกคนเวลาให้ถูกทุกคนก็ดีใจเวลาให้ผิดคนที่โดนด่าก็คือตัวพวกเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผม ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเพราะว่าผมสนิทหมดไม่ว่าจะเป็นผม แม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เจ๊นุกอ่ะเน็ตกาแฟอะไรอย่างเงี้ย พวกเราทุกคนเนี่ยสนิทกันหมดรู้จักกันหมดรู้จักกันอย่างดีนะครับเป็นเพื่อนกัน นะไม่มีใครไปลบลาไม่รู้แต่ผมเนี่ยไม่เคยไปลบลากับใคร ผมรู้จักสนิทหมดโทรหากันหมดคุยยังคุยกันครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์นะ เจ๊นุกเนี่ยผมผมไม่ได้คุยส่วนตัวมีแต่คุยกับอาจารย์ของเขาคืออาจารย์น้ำนะครับ เนาะผมไปซื้อแปดสามจะไปเสียใจคอยก็เสียใจอย่างเงี้ยลอตเตอรี่คอยเนี่ยเอาไปพัดได้ปะเนี่ยมีรางวัลสุยไหมครับ อ่ะงวดหน้านะครับเลขวิ่งนะ เป็นไงว่ามาเลขวิ่งนี่สุดยอดดีๆเลยนะสองห้าแปดแปดสอง เจ็ดไม่มาเป็นไงเจ็ดหนีไปแล้ว เดี๋ยวนะ สองมันออกยังก่อนสองห้าแปด สองห้าแปดแปดสอง ไม่หยิบมาโอ้ยเด่นชนดับอีกแล้วครับวันนี้ เป็นเลขที่ยากมากเลย หนึ่งอีกแล้วดับ มาเด่นเด่นชนดับอยู่เดี๋ยววะ งวดหน้านะครับอืม งวดนี้จะยากหน่อยเพราะว่า อาจารย์จะไม่ได้เขาน้ำเกลืออีกที บ่เหลือครับป่วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะก็แก้ง่ายๆก็ใครจะถูกหวยไม่ถูกนะครับก็ไปทำบุญก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแค่นึกถึงหน้าผมเนี่ยมันก็หายแล้ว อายุอาจารย์เนาะเมื่อคืนอาจารย์ก็บอกอยู่ว่ายี่สิบแปด <laughs> ข่อยก็บ่ถือกันอันแปดสอง ถือข่อยก็ว่าดีใจดอกสิบบาทหนึ่ง ผมเสียใจอะไรรู้ไหมผมพูดพูดแบบสมมุตินะสมมุติเจ้าพ่อเล็กวิ่งขอบคุณครับ ผมผมอะไรเงี้ย ผมเสียใจแล้วผมซื้อสามห้าแปดไหมครับพี่น้องกับเมื่อคืนผมก็บอกอยู่เสื่อนสี่ห้าแปดกับมันเอ้ยสี่เอ้ยอ่าสามสี่สามแปดสี่กับสามแปดห้านี่ไหม ใช่ไหมเล่นหกกับ โอ้ยดอกสองแปดห้าแต้มเดียวกับว่าให้ อืมเสียใจครับ เงินล้านข่อย คือว่า เราเป็นไปตามเป้านะเราใกล้ ใกล้เคียงมากนะ เราเข้าด้วยแต่ก็งั้นแหละงั้นงั้น งวดหน้าวิ่งศูนย์นะครับ รัฐบาล ไม่ใช่หรอมีสี่แปดห้าไม่ใช่ไม่รู้นะครับ มีสามแปดห้าครับพี่ไม่ใช่สี่แปดห้าผมมีสามแปดห้า อ่ะ รัฐบาลงวดนี้งวดหน้านะครับสิบหกธันวาส่งท้ายปีนะครับ ก็มันจะออกสามสิบธันวาอีกงวดหนึ่งเนาะอ่ะก็ ถือว่าส่งท้ายปีคลิปหนึ่งก็งวดหน้านะครับสิบหกธันวา เลขเด่นไปชนเลขดับนะครับ ศูนย์นะครับวิ่งศูนย์นะสิบหกธันวาอาจารย์นอตตี้ให้วิ่งศูนย์จะมาล้านเปอร์เซ็นต์นั้นไหมไม่รู้ถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่ คุณรูดหลักศูนย์ได้เลยครับศูนย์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 อะไรก็ได้ขอแค่เลขติดศูนย์ ซื้ออย่างก็ได้ขอให้เลขติดศูนย์ ขอให้ร่างกายขอบคุณนะครับเพราะว่าก็คงป่วยอีกหวยเข้าก็ป่วยอยู่แล้วนะ ป่วยอยู่แล้ว มีหนึ่งมีมีลาวผมบอกไม่มีวันอย่างมัน อ่ามีลาวอีกอ่ะ ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ นะครับตัวเน้นอาจารย์งวดหน้าก็คงเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะผมพูดตามไลฟ์สดนี้ว่างวดหน้าวิ่งศูนย์ยังไม่ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเด่นไปชนดับ แต่ว่าวิ่งศูนย์เราเลือกเด่นไว้ก่อนวิ่งศูนย์ครับ ศูนย์ ตัวเน้นเลยก็คือศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สี่เนี่ยคือตัวที่จะปล่อยไปก่อนหาลอตเตอรี่ได้เลยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะฮะศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดสี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นเป็นตัวเน้นของเรานะครับเราก็เลยเราลดแต้มมาทีนี้เราเราเราจะไม่พลาดอีกตัวนี้เราคือศูนย์เจ็ดเราจะซื้อศูนย์หกแล้วก็ศูนย์แปดดักไว้จำไว้ว่าเหมือนวันนี้เราเน้นแปดสามถ้าเราซื้อแปดสองกับแปดสี่เราก็รอดแล้ว ก็วิ่งศูนย์วันนี้ตัวเน้นคือศูนย์เจ็ดเราซื้อศูนย์เจ็ดศูนย์หกแล้วก็ศูนย์แปด เพิ่มและลดไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับวิ่งศูนย์นะครับส่วนจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ไหม ขอเวลาคิดคืนนี้นะครับส่วนเลขวิ่งก็คงรู้อยู่ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ให้มีศูนย์นะครับจำไว้ อาจารย์บอกแล้วนะหวยออกปุ๊บอาจารย์บอกเลยนะครับล่างหรือบน
กล่อง
อ่ะมันบนและล่างอยู่แล้ว
สองตัว หนึ่งหนึ่ง
เหมือนเจ็ดก็มาบนล่างแปดก็มาบนล่างคือ
ได้ iPhone สิบสอง Pro
มันมาบนล่างอยู่แล้วนะ
iPhone สาม mini
บางครั้งอาจจะมาแค่บนบางครั้งอาจจะมาแค่ล่างนะครับงวดหน้ามีศูนย์นะพิมพ์มาว่างวดหน้ามีศูนย์
นะ iPhone สิบสอง Pro หนึ่งจะเป็นของ iPhone สิบสองแต่ว่ากล่องจะใหญ่ อันนี้เป็น
อ้าย
mini นะ อันนี้สี่หมื่น
เอาไปนอนกีเดี๋ยววันนี้ทำแปดเมียมึงเอ้ย
อืม ผมชอบ iPhone มาก
ต้นไม้สองสามสองแปดนะ ไอ้ต้นไม้ก็สวยนั่นแหละเอ้ยเสียดาย นะครับ เนี่ยมีคนมาจุดธูปที่สำนักได้แปดสองครับดู ได้ที่ได้สามตัวเลยพี่เขาได้มันสะท้อนแสงนะห้าแปดสอง แกถูกแค่สองตัว วันไหนมีศูนย์นะครับ ก็ไปไล่ดูเลขวิ่ง โอเคครับก็มาคุยแค่นี้สำหรับฮานอยเดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยวลงให้ ฮานอยวิ่งอะไรดีล่ะ อันคอยเงินอันซุมมาดาเนี่ยไหม จ้าถ้าด่าอาจารย์นอตตี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นอะไรผมเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่แบบไม่ค่อย อ่าไปโต้ตอบใครนะแล้วก็ น่าจะพูดดีด้วยแต่ว่า ทำไม ทำไมเวลาเขาให้เข้าอ่ะ ผมจะพูดอะไรให้ฟังพูดแบบ โง่ๆของผมเลย การที่คนคนหนึ่งทำเลขวิ่งได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่ใครจะทำได้ คุณไปไล่ดูถ้าคุณเก่งคุณก็ทำให้เข้าทุกงวดสิใช่ไหม สิบสี่งวดที่ผ่านมาที่ไล่มาเนี่ยคือ มันก็ถือว่าเป๊ะถือว่าโอเคแล้ว เหมือนงวดก่อนเลขออกปุ๊บคุณก็ไปดูเลยไปดูคลิปงวดก่อนว่าผมให้อะไรไป ถ้าคิดว่ามันง่าย ใครก็บอกได้ ก็ลองไปทำดูนะครับ อืมเราต้องเชื่อคนที่เขาสำเร็จ เราถึงจะสำเร็จ